สั้นๆนะนึกหัวข้อได้ เฮ้ยจริงๆมันก็ดีเหมือนกันนะคือประมาณว่าเราไม่ต้องไปนั่งทำคลิปแล้วก็เสียเวลาตัดต่ออะไรประมาณเนี้ยนึกได้นะก็จับกล้องขึ้นมาแล้วก็ Go Live ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วนี่มันก็มันก็จะใช้เวลาอัปโหลดประมาณ สองถึงสาม นาทีนะมันก็ขึ้นมาเป็นไม่รู้มันขึ้นเป็นวิดีโอหรือเปล่าไม่รู้แล้วเขาจะนับชั่วโมงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกันแต่ตอนนี้กำลังเห่อนะก็สมมติว่าทำตรงนี้แทนการทำคลิปแล้วกัน นะเราเข้ามาไลฟ์นี่แหละอาจจะ มีเพื่อนเข้ามาคุยด้วยหรือไม่มีคุยด้วยแต่เราก็สามารถทำเป็นคลิปเป็นหัวข้อได้แล้วก็ตอนนี้นะ ตื่นเต้นกำลังตื่นเต้นกับปุ่ม Go Live ก็ ใช้ความตื่นเต้นตรงนี้นะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะทำเป็นคลิปความรู้สั้นๆเอาไว้ให้แล้วกันเนาะวันนี้พอดีว่านึกหัวข้อได้ เป็นหัวข้ออะไรง่ายๆนี่แหละที่เคยทำไลฟ์มาครั้งหนึ่งแล้วแต่ก็คิดอยู่ว่าจะทำเป็นคลิป อ่าเป็นความรู้เล็กๆเอาไว้ให้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็นะไม่ได้มีเวลาทำคลิปเนาะ ก็ใช้ Go Live ตรงเนี้ยทำข้อมูลไปเลยแล้วกันอ่ะ ตั้งชื่อหัวข้อในหัวข้อเรื่องละ <laughs> สวัสดีค่ะวัชโนขึ้นมาลอง Go Live ดูค่ะแล้วก็คิดว่าจะทำให้มันเป็นความรู้แล้วก็เป็นคลิปสั้นๆเก็บเอาไว้นะคะ ตามหัวข้อใน ในหัวข้อที่บอกไว้เลยค่ะ อ่าพอดีว่านึกได้ตอนนี้นะเท่าเท่าที่นึกได้ตอนนี้ก่อนนะให้ให้หัวข้อชื่อว่าห้าอาชีพที่ไทยมีแต่ที่ออสเตรเลียไม่มีอันนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะบางทีเราอาจจะคิดว่าเออไปเมืองนอกเมืองนาทำงานแบบนี้มั่งดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยแต่ที่ออสเตรเลียอาชีพที่เราคิดว่าอาจจะมีเนี่ยเขาไม่มีนะคะ บางทีก็เหมือนตอนที่เราอยู่ไทยเนาะเหมือนตอนที่สุอยู่ไทยอะไรเงี้ยเราก็ เราก็อ่า อ่าสวัสดีค่ะคุณดวงเดือน <laughs> ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะอันนี้เป็นการแบบว่าไลฟ์ทำคลิปสั้นๆผ่านปุ่ม Go Live ในมือถือนะ ตอนที่สุอยู่เมืองไทยเนาะ ก็เคยเจอคนงานจากทางฝั่งพม่าอะไรเงี้ยเขาเข้ามาทำงานใช้แรงงานที่ไทยนี่แหละมาเป็น คนงานในร้านขายก๋วยเตี๋ยวในร้านขายข้าวมันไก่อะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เราเอาคนต่างชาติเข้ามาเนาะเพื่อที่ว่า อา อาจจะช่วยเขาหรือไม่ก็คิดว่าแรงงานถูกกว่าคนไทยด้วยกันเองอะไรประมาณเนี้ยซึ่งที่นี่ในที่ที่ออสเตรเลียตรงเนี้ยค่ะ ก็นะเอ้ยทำคลิปสั้นๆผ่าน Go Live ก็มีกำลังใจมาด้วยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณดวงเดือนค่ะ ให้หัวใจมาสองสามดวงนะขอบคุณค่ะ เหมือนกันค่ะที่ออสเตรเลียเนาะเราก็เป็น ชาวต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศเขาอะไรเงี้ยก่อนที่เราจะมาเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย มันอาจจะมีงานโน้นงานนี้ที่เราสามารถทำได้อะไรประมาณเนี้ย แต่พอมาอยู่จริงๆแล้วนะคะ อาชีพที่เรา เคยได้ยินเคยเห็นคนทำที่เมืองไทยเนี่ยบางอาชีพไม่มีนะคะ สุยกตัวอย่างให้อ่ายกตัวอย่างให้ คร่าวๆตอนนี้ห้าอาชีพนะคะเอาเป็นว่าสั้นๆย่อๆเนาะ อาชีพที่หนึ่งค่ะ คนเก็บตั๋วรถเมล์ ดวงเดือนค่ะดวงเดือน <laughs> อ่านชื่อถูกเนาะดวงเดือนค่ะ อา อาชีพที่หนึ่งค่ะอาชีพเขาเรียกว่าอะไรอะกระเป๋ารถเมล์ คือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีหรือไม่มีไม่รู้แต่ว่าในช่วงที่สุมาเนี่ยนะ ไม่เคยมีเลย ไม่เคยมีคนขายตั๋วรถเมล์บนรถเมล์บนรถไฟไม่มีคนที่จะมาขายตั๋วเก็บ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 ขายตั๋วสองบาทสามบาทอะไรประมาณนี้ไม่มีนะ เมื่อประมาณ สองสาม ปีก่อนเนี่ยเขาจะมีเป็นเป็นตั๋วกระดาษ เป็นตั๋วรายวันมั่งเป็นตั๋วรายสัปดาห์มั่งเป็น ตั๋ว อะไรนะอย่างหนึ่งตั๋วรายเดือนก็มีเนาะคือมันจะเป็นตั๋วกระดาษนี่แหละใช้แล้วก็หมดไป มีรายวันรายสัปดาห์รายเดือนใช้แล้วหมดไปเนาะอันนั้นอันนั้นเป็นเมื่อประมาณ สองสาม ปีก่อน แต่ว่าระยะหลังเนี่ย เราจะมีเป็น Opal Card เป็นเหมือนกับบัตรเครดิต อ่ะ สวัสดีค่ะคุณสิริแมคคีนะคะ <laughs> น้องสู่หัวข้อน่าสนใจขอบคุณค่ะคือนะเอามาเล่าให้ฟังบางคนอาจจะยังไม่รู้เอ้ยฉันไปออสเตรเลียไปทำงานนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะอาชีพที่หนึ่งนะคะกระเป๋ารถเมล์ไม่มี ก็คือปัจจุบันนี้เราจะมีเป็นตั๋วเหมือนกับอ่าเหมือนกับบัตรเครดิตนะคะแล้วเราก็เติมเงินเข้าไปในบัตรนะคะ แล้ววิธีจ่ายก็คือเราแค่ tap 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 มันจะมีมันจะมีหน้าจอ มันจะมี หน้าจอให้เรา เหมือนเหมือนกับที่ไทยเราอะเนาะ เหมือนกับมีที่ไทยเราที่ที่เราใช้เหรียญอะ แตะที่เครื่องใช่ไหมคะแต่ว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับบัตรเครดิต เราก็เติมเงินในบัตรนั้นก็ได้หรือว่าจะ top up อัตโนมัติผ่านบัตรเครดิตก็ได้แล้วเราก็ใช้แตะเหมือนกับที่เราใช้เหรียญแตะกับรถไฟฟ้าที่ไทยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เขาจะไม่มี กระเป๋ารถเมล์นะคะขึ้นรถไฟรถเมล์เนี่ย จะไม่มีคนเก็บตั๋วแต่จะมีคนตรวจตั๋วนะ นานๆจะเจอ ซึ่งบางทีเนี่ยบางคนคือคือทางขึ้นรถเมล์หรือว่ารถไฟเนี่ยบางทีมันไม่มีประตูกั้นนะคุณขึ้นไปแล้วคุณก็นั่งได้เลยอะไรเงี้ยคุณจะแตะตั๋วจ่ายตังค์หรือไม่จ่ายเนี่ย ก็ได้นะบางสถานีคุณไม่แตะก็ขึ้นได้แต่ นานๆทีถ้าคุณดวงดีนะคุณจะเจอเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วเหมือนกับเหมือนกับพนักงานตรวจตั๋วรถไฟอะค่ะเขาไม่ได้มีทุกวันแต่ว่านานๆจะมีทีถ้าคนไหนเจอแจ็คพอตเจออะไรเงี้ยตรวจเจอเอ้ยเมื่อกี้แตะตั๋วหรือยังมีตั๋วไหมในตั๋วมีเงินไหมอะไรเงี้ยถ้าไม่มีหรือไม่ได้แตะตั๋วแล้วเขาจับได้ก็โดนปรับสองร้อยค่ะ แล้วไม่ใช่แค่สองร้อยนะโดนบันทึกประวัติด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ อาชีพที่หนึ่งนะคะ ไม่มีกระเป๋ารถเมล์แต่คุณต้องซื่อสัตย์นะคะไม่งั้นถูกจับโดนใบเหลือง <laughs> โดนเช็คลิสต์นะคะ อาชีพที่สองค่ะ ไม่มีเด็กปั๊มนะ ถ้าบางถ้าใครคิดว่าโอ้ยไปออสเตรเลียดีกว่าไปทำงานเป็นเด็กปั๊มอะไรประมาณนี้อย่าคิดนะคะ ที่ออสเตรเลียไม่มีเด็กปั๊มค่ะ คนขับรถเนี่ยต้องจอดรถเอง เติมน้ำมันเอง แล้วก็เดินเข้าไปจ่ายเงินเองในในอะไรอะในร้านเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนที่